เอามาดูมุมนี้นะครับ
นั่งมัน นั่งได้ไหม
ไม่ได้ เอาพี่ภูส่งให้นี่ทีละใบ เอากระป๋องมาก่อนลูก
แหม
อาดีลองตักดูเลยลูกอ่ะ <laughs> ค่อยๆช้อนนี่ค่อยๆช้อน
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องภูด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องภูมาเที่ยวลิเกครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องภูมาเที่ยวดูลิเกนะที่ตลาดหนองตะโลนะครับเผอิญว่าวันนี้เนาะเขามีเจ้าภาพมาเล่นลิเกถวายหลวงพ่อเสม็ดสสิทธิ์แก้บนนะนี่มีลิเกด้วยแล้วปรากฏว่า
เราไปให้อาหารกระต่ายกัน
อ่าก็มีสวนสนุกนะครับเพื่อนๆเนาะตามสไตล์งานวัดนะครับนี่มีร้านอาหารมีของเล่นมีอะไรต่างๆนะมีไฟสวยอ่า
น้อง
นี่เป็นเวลายังไม่หกโมงนะมีคนมา จองคิวดูลิเกเลยนะเพื่อนๆนี่นี่เพื่อนๆเคยดูกันไหมอ่ะ
น้องอยากให้อาหารกระต่ายก่อนน่ะ
อ่าปรากฏว่าตะกี้ผ่านมานะครับอ้าวเรามาเจอน้องคนหนึ่งว้ายมาดูลิเกเหรอจ๊ะ นี่พี่ภูพาน้องมาดูลิเกด้วยนะตะกี้พี่ภูเดินผ่านมาเจอกระต่ายจะให้อาหารกระต่ายอย่างเดียวเลย
อยากให้อาหาร
อ่ะปาลองเดินไปดู ป้าจะทำอะไรครับเฮ้ยพี่ภูมีหนูด้วยนะ นี่หนู
หนู
นี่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 หนู ให้หนู
หนูป้าว่ะ
หนูจริงหรือหนูปลอมดู นี่ตัวละยี่สิบ เอาไหมน้องพันเอาไหมลูก
ตัวหนึ่ง
อ่านี่ซื้อให้น้องพันนะ
เอาตัวหนึ่ง สีอะไรครับ เอาส
พี่ภูชอบสีอะไร
ีชมพูม่วงค่ะ อ่ะอันนั้นเอาเอาที่เขาเอาที่เขาชี้ก็ได้ค่ะ
อ่าลุงลองเล่นให้ดูก่อนดิตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้นี่เล่นยังไงลองดู เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับ นี่มันต้องชักไม้ใช่ไหมครับ มันก็จะเดินนะเอาไว้เล่นกับน้องนะ อ๋อ
แล้วเวลาเก็บมันมันม้วนเองเหรอคะ
ได้แล้วครับหนึ่งชิ้นนะ <laughs> อ่ะไป
รถไฟเหมือนปลา
อันนี้ร้านของเล่นนะครับเพื่อนๆขนมย้อนยุควัยเก้าสิบ ให้อาหารกระต่ายอ่ะไปครับ เชิญ นี่เจลลี่ ที่เป็นเข็มฉีดยานะเพื่อนๆนี่ฮะน้องภูขาดไม่ได้เลยนะครับต้องให้อาหารกระต่ายทุกครั้งที่ไปนะที่มาเจองานตามงานนะ ให้อาหารหมูให้นมหมูหรือว่าให้ ให้แครอทกระต่าย
ให้เลยครับ อาต่ายเป็นแครอทลูก
อ่าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
อ่ายี่สิบบาท
รอเลยลูกยื่นใส่ปากน้องน้องงับเสร็จแล้วก็ปล่อยครับ
อ่า นี่ครับ ของชอบเขาเลย
ยื่นใกล้ๆน้องได้เลย อ่า ยื่นใกล้ๆเลยลูกยื่นใกล้ๆน้องพอน้องงับเสร็จแล้วก็ปล่อยลูก
ให้ตัวเล็กๆดิให้ตัวเล็กๆน้องน่ารักไหมเอ่ยโอ้ยกระต่ายรอกินอาหารพี่ภูใหญ่เลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศก็จะมีของกินนะ ตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีงานใหญ่เนาะงานใหญ่ก็จะเป็นงานลอยกระทงนะจะมีสิบห้าวันสิบห้าคืนเลยงานประจำปีของที่หนองตะโล่นะครับ อันนี้ก็เป็นงานคืนเดียวก่อน มันกินหรือเปล่า นี่สำหรับเด็กๆชอบนะครับ แต่ว่าอันตรายนะก็เลยไม่ให้น้องภูเล่นนะสไลเดอร์นะบ้านลม
พี่กระต่ายกับน้องภู
อาจจะไม่ให้มันงับทำไงล่ะครับ
น้อง
อ่าชิ้นสุดท้าย โอเควางล่าป้าล้างมือด้วยอ่ายื่นมือ ครับขอบคุณครับไป
ไปตกไปตกไปตกปลากันพ่อครับ
ตกปลาเอาไว้ตอนกลับได้ไหมครับลูก เอาไปดูแม่ก่อนปลาไปดูแม่ก่อน
น้องภูอยาก
เราพูดจะตักปลาแล้วแต่มันไม่มีระบายไประบายสีดีกว่าปะ
ไปสีตรงไหนอ่ะ
นี่ไงก็ข้างตักปลาไประบายสีดีกว่าปะเดี๋ยวพ่อพาไป
ไปสี
เห็นยัง
กินแล้ว ตกปลาด้วย
ครับ นี่ไฮไลท์จุดหนึ่งนะ ที่น้องภูชอบ ระบายสี เอาตัวอะไร เอาตัวอะไรถามป้านี่มีไดโนเสาร์ไหมดูไดโนเสาร์ก่อนสิลูกค่อยๆดู มีตัวอะไรบ้าง มีโดเรมอนนี่ดูข้างล่างนี่มีมอเตอร์ไซค์ อ่าไอ้นี่มีเต่า ช้างนี่อันนี้ตัวไอ้เหลืองๆตัวอะไรอ่ะมีเป็ด เอาอะไรเสือ สิงโต เอาอะไรดี
อยากเอาอุลตร้าแมนอันนั้นน่ะ
อุลตร้าแมนเลยเหรอ
ซุปเปอร์แมน
ระวังของป้าหล่น อ่านี่ตัวนี้ <laughs> ไม่มีตัวจากได้ตัวอันอ่ะไปลูก
มานี่ถึงนี่ลูก นี่
เฮ้ยพี่ภูนี่เดี๋ยวก่อนอุลตร้าแมนตัวเล็ก
เอาแค่ตัวเล็กพอแล้ว
เออนี่ก็มีเอาถือตัวนี้เอาเก็บไว้เดี๋ยวพ่อวางให้ตัวมันใหญ่ไป อ่ะไปนั่งเลย นี่ครับ ป้านั่งรอ
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ไง
นี่นี่หนูพวกกันนี่
ครับผม
ไปเลย
นี่นะเพื่อนๆป้าก็จะมี สีให้เราก็เลือกคู่กัน อ่ะไปครับ
ตอนนี้อ่ะ
ก็นั่งสิครับ
แต่โต๊ะ มันเล็กจะไปอ่ะ
อ่านี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ภูจะระบายสีเป็นยังไงบ้าง ระหว่างรอน้องภูระบายสีนะครับนี่บริเวณรอบๆนะ จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือนะ นี่ไฟสวยของพี่ภูติดแล้วนะครับพี่ภูชอบเรียกไฟสวย ติดเต็มเลย
พอน้องคุณระบายสีเสร็จน้องคุณจะไปตกปลาปอมๆที่ตรงนั้นน่ะที่มีประกาศ
ตกปลาปลอมๆเลยเหรอครับ
ใช่ครับตรงนั้นน่ะ
อืม นี่ มาดูพี่ภูดูผลงาน อ่าเดี๋ยวคอยดูตอนจบไปนะเพื่อนๆนะ มันคือตัวอะไรครับ
คือ คุณต้องทำไม
อุลตร้าแมน นี่นี่ความตั้งใจ แต่ดูตอนจบนะ <laughs> สวยงาม นี่นะเพื่อนๆมองออกไหมครับน้องภูยังระบายไม่เสร็จนะแต่มองออกไหมว่ามันคืออุลตร้าแมน
ครูเสร็จแล้วอ่ะ
อ่ะพี่ภูถ่ายรูปหน่อย เป็นไง อ่ะนี่นะครับน้องภูบอกระบายเสร็จแล้วอ่ะน้องภูโชว์ผลงานเพื่อนๆหน่อย อุลตร้าแมนนะครับ
เดี๋ยวน้องครูจะระบายตรงนี้ก่อน
ในจินตนาการของ พี่ภูนะ อ่ะพี่ภูบอกว่าพอเปิดมาแล้วเจอก้นยังไม่ได้ระบายระบายคราวนี้เละเทะเลยมือ <laughs> แล้วไปล้างที่ไหนละคราวนี้ เอาแล้ว เป็นไงลูกพี่พันธุ์จ๊ะ
เอเกมาแล้วเหรอ
นี่เกมาแล้ว นู่น
งานก่อน
อ่ะนะครับหลังจากระบายสีเสร็จนะพี่ภูอยากไปตักปลานะครับ นี่
แม่อีกอีกยี่สิบบาทพอเลย แม่ ยี่สิบบาทพอเลยแม่ได้ตัวเดียวเอง
ลองดูพี่ภูนะพี่ภูจะตัก
ยี่สิบ
เป็นยังไง เอามาดูมุมนี้นะครับ
นั่งมัน นั่งได้ไหม
ไม่ได้ เอาพี่ภูส่งให้นี่ทีละใบ เอากระป๋องมาก่อนลูก
แหม
อาดีลองตักดูเลยลูกอ่ะ <laughs> ค่อยๆช้อนดิค่อยๆช้อน ค่อยๆช้อน เอาวางไว้ให้พี่ภูหยิบเอาเลย
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องภูด้วยนะครับ